มีการเข้าชมครั้งละประมาณห้าร้อยบาท นะครับ
เขาได้เงินไปเยอะไหมครับ
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลอยู่
ตัวเงินที่เขาได้ไปเราต้องมีการอายัดไว้ทั้งหมดไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านคะลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เขามีการจ้างเปิดบัญชีแล้วก็มีผู้ร่วมเครือข่ายหรือว่าขบวนการเยอะไหมคะท่าน
ก็ในเบื้องต้นเนี่ยมีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับอีกประมาณ สามถึงสี่ คน นะครับตอนนี้เรารู้ชื่อรู้ตัวแล้วสองคน นะครับก็คงจะต้องดูความเชื่อมโยงนะครับว่าการเชื่อมโยงมีส่วนในการร่วมกระทำผิด แค่ไหนอย่างไร นะครับหรือก็หรือว่าเป็นแค่ผู้รับจ้างเปิดบัญชีแค่นั้น นะครับถ้าเป็นผู้รับจ้างเปิดบัญชีแค่นั้นเนี่ยได้ผลประโยชน์เล็กน้อยไม่มีส่วนในการร่วมกระทำผิดก็เราคงต้องสอบเป็นพยาน นะครับแต่ว่าถ้ามีส่วนในการร่วมกระทำผิดนะครับเป็นผู้ที่ มีพฤติกรรม นะครับหรือมีลักษณะ ในการเอื้อประโยชน์ในการกระทำผิดหรือได้รับประโยชน์ในการกระทำผิด นะครับก็จะเป็นตัวการในส่วนนี้ก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีนะครับก็คงจะต้องดูรายละเอียดต่อ
สองคนนี้คือที่ปรากฏใน
เอ่อตอนนี้การกำลังทำการตรวจสอบบัญชีอยู่นะครับ
ท่านคะนอกจากอ่าผู้ต้องหาสองคนเนี้ยค่ะในการถ่ายทำคลิปแต่ละครั้งเขามีทีมงานไหมคะหรือว่ามีคนช่างภาพถ่ายภาพให้ไหมคะ
ไม่มีมีแค่แต่สองหรือสามคนแค่นั้น นะครับก็คือคือเอ่อสองคนผัวเมียเอ่อนะครับแล้วก็ตั้งกล้องไว้ นะครับหรืออาจจะมีคนอื่นนะครับก็คงจะต้อง สืบสวนขยายผลกันต่อครับ
อย่างเชียงใหม่นี่มีทั้งหมดกี่คลิปคะในเจ็ดสิบคลิปอะค่ะท่านที่เราตรวจสอบแล้ว
ตอนนี้นะครับที่เชียงใหม่เนี่ยจะมีที่สารภี นะครับแล้วก็ที่แม่ออน นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีไป
นะครับสำหรับข้อหาที่แจ้งให้กับผู้ถูกจับกุมในข้อหาอะไรบ้างครับ
ก็อันแรกก็จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับสองแปดเจ็ดนะครับคือกระทำการอันควรขายหน้า ต่อหน้าธารกำนัล นะครับในส่วน การ กระทำนะครับหรือทำคลิป นะครับเผยแพร่สื่อลามกอนาจารก็จะเป็นความผิดอีกส่วนหนึ่ง ตลอดจนถ้านำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะครับก็จะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์สองห้าหกศูนย์มาตราสิบสี่ นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นความผิดอาญา นะครับก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีไปทั้งส่วนใหญ่นะในแต่ละ การกระทำผิดเนี่ย จะเป็นความผิดในตามข้อหาหลักนี้ครับ
โทษจะหนักมากครับน้อยอย่างนี้
เออถ้าเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยห้าปี นะครับห้าปีหนึ่งแสนบาทครับ
มันจะถึงขั้นยึดทรัพย์พวกที่ร่วมกันไหม
ก็อยู่ในมูลฐานความผิดนะครับที่สามารถที่จะทำการยึดทรัพย์ได้นะครับ
ท่านครับอย่างลักษณะแบบนี้คือเขาเริ่มทำมาทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เอ่อเริ่มตั้งแต่ปีหกสามต้นปีหกสามแล้วก็ส่วนการโพสต์